มันมีแต่ดอกเนาะ ถ้ามันดอกสีเหลืองสีอะไรอะไรน่าจะสวยกว่านี้เนาะ
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้อากาศดี เข้าสวนกันจ้า ก่อนจะเข้าสวนก็แวะชมดอกไม้ก่อนนะคะ นี่ดอกทิวลิปถ้าแดดออกมันก็จะบานอย่างนี้สวยไหม นี่ ชมดอกไม้ก่อนนะคะ มันเหี่ยวแล้วนะ ดอกดารารัตน์นี่ นี่ พอแดดออกหลังจากวันนี้ไปอากาศร้อนนะคะ 20 กว่าองศานะคะ 20 กว่าองศาแต่บางวันก็ไม่มีแดดเนอะ ก่อนจะเข้าสวน โอ้โห สวยมากจ้า <laughs> ไม่ใช่มัวแต่ถ่ายคลิปแล้วก็ฝนมันจะตกอีกนะ เดือนนี้บอกแล้วว่าเป็นเดือนที่อะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ อันนี้ยายออกมาจะเที่ยงแล้วนะ ตอนเช้ามืดครึ้มฝนตก เห็นแดดออกยายก็เลยรีบมาแต่งตัวเข้าสวน ทำกับข้าวไว้ให้พี่หมื่นแล้ว อันนี้สีบานเย็น อันนี้สีอะไรล่ะ โอ้ยไม่ได้ไปเก็บกระเทียมป่าไม่ได้ไปหาฟันสิงโตเลยนี่ดูดิดอกฟันสิงโตก็เริ่มบานแล้วนี่ แต่ยังไม่บานเยอะหรอกเนาะเนี่ยบานเยอะจะพาเก็บทำน้ำผึ้งอันนี้ก็ยังไม่ร่วงอีกอุ้ยน่าจะติดลูกนะเนี่ยเพื่อนๆนี่ โอ้ยลม ดูดิลมแรงมุมนี้เป็นอะไรที่สวยมากมุมนี้ ดูสิชมพู เหลืองขาวโอ้โหสุดยอดเชอรี่ ต้นนี้สวยมากเลยไม่มีใบเลย ปีที่แล้วหน้าบ้านต้นหน้าบ้านไม่มีใบ ปีนี้ต้นนี้ไม่มีใบ แตกต่างกันมาก ถ่ายรูปสวยๆก่อนนะสวยไหมข้างหลังนู้นก็สีเหลืองๆนู้นก็ดอกคาโลน่ากำลังจะบานนะคะ เดี๋ยวบานเสร็จเดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปสวยๆนี่มุมนี้โอ้โหเพื่อนๆสุดยอด สุดยอดความงามเลยเฮ้ยฟินมากเลยเนาะ ดูดิ เข้าสวนแล้วก็ไม่อยากไปไหนเลย เดินชมแต่ดอกไม้ก็หมดเวลา <laughs> เดี๋ยวฝั่งโน้น โอ้ย บานหมดนะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย ดอกคาโลน่า ไปต่อไปดูเชอรี่เรามั่ง อันนี้ดูเชอรี่เขาแล้ว ตรงนี้มันบานทีหลัง ดารารัตน์ใหญ่ด้วย ตรงนี้มันได้ปุ๋ยของพวกเนี้ย ทิวลิป ไอ้ปุ๋ยของไอ้โบตัน นู่น เชอรี่ยายกำลังบาน เดี๋ยวจะพาไปดู นี่พอใจดอกน้อยๆ นี่ต้นน้อยๆ นี่ยายพอใจมาก ปีนี้โอ้โห สุดยอด สวยมากเลย เอ้ย สวยนะ ยังไม่บาน ยังไม่บาน เดี๋ยวแดดออกก่อน เขาจะบาน แดดเพิ่งจะออก นี่ต้องดูอย่างนี้ นี่ โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย ฟินไหม <laughs> อันนี้เชอรี่นะคะ เชอรี่ ดูดิ โอ้โห ปีนี้ตัดต้นเชอรี่ออกเยอะมากเลยนะ จะมีเชอรี่ให้กินหรือเปล่า ดูดิ มันเป็นกลมๆ กระตุ้มกระตุ้ม อันนี้นะ คนละพันธุ์กัน กลมๆ กระตุ้มกระตุ้ม โอ้ย ผีเสื้อสวยแท้ กลมๆ กระตุ้มกระตุ้ม ส่วนอันนี้เป็นยวงยวง เป็นพวงพวงยวงยวงนะคะนี่ มีใบมาแล้วด้วย ต้นเมื่อกี้ใบยังไม่มา บางต้นก็ยังไม่ออกดอกนะคะ กำลังเริ่ม ไป พาไปดูลูกพรุน ลูกแพร ลูกพรุน ยายก็จะไปถอนหญ้าออกจากสตรอเบอรี่ต่อนั่นแหละ อีก 2-3 วันแหละ ถึงจะได้ไถดินปลูกผัก ดอกลูกแพรเอ้ย มันบานนานแล้วมันจะดำ เออเนาะ เพิ่งสังเกต บานใหม่ๆ จะเป็นสีชมพูตรงกลางเห็นไหม บานมานานแล้วจะออกสีดำ เออ เพิ่งสังเกต นี่นะคะ อันนี้ดอกลูกแพรนะคะ ลูกแพร เต็มต้นเลย สวยมากเลย สะออน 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 เนาะ เอ้ย มาข้างล่างก็ฟันสิงโต โอ้ต้นนี้ไม่ค่อยเยอะเลย ปีที่แล้ว ดกมากปีนี้ไม่ค่อยมีเลย อันนี้ยังไม่บานเท่าไหร่นะคะ เชอรี่นี่ โอ้ยได้ยินเสียงนกไหม สวยไหมโอ้ยสวยจริงๆ สีเหลืองเริ่มไปแล้ว สีขาวเริ่มมา ดูดิ เว้ย ต่อไปก็จะเป็นดอกไอ้นั่น แอปเปิล ยังไม่บานเลยเปิล อันนี้ลูกแพรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกพรุน อันนี้ลูกแพร แอปเปิลก็จะมาแล้วนี่ นี่ เห็นไหมล่ะ จะบานละ เอาดูต้นนั้น อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น คือยังไม่มีวี่แววเลยตอนเรามาด้านโน้นมันบานอันนี้ไม่มีวี่แววเลยมันมาได้ยังไงนี่ เว้ยพรุนดั้งพรุนเดิมนะเนี่ย พาไปดูแม่ มาได้ยังไงเนี่ย พรุนที่ยายเก็บไปทำขนมเค้กนะ ดูดิ เหมือนต้นไม้ปลอมเลยนะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เหมือนต้นไม้ปลอมเลยเอ้ยนี่ <laughs> เหมือนปลอมจริงๆเลย ไป ทีนี้ก็มาด้านนี้ นี่ก็ฟันสิงโตนะคะดอกฟันสิงโต โอ้โหอันนี้ก็ สุดยอด <laughs> สุดยอดนี่ เว้ยเพื่อนๆด้วย นี่ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงเพื่อนๆเลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงเหมือนของปลอมเลยนะ โอ้ผีเสื้อ เอ้ย อืด มันเป็นพุ่มเป็นพุ่ม นี่กิ่งนี่ดูดิ <laughs> สวยเนาะ มัวแต่เดินถ่ายคลิปถ่ายไปถ่ายมามันก็จะหมดเวลาทำงานแล้วสินี่ นานๆได้เข้าเนาะอากาศดีๆอย่างนี้ รีบมาทำสวนผลสุดท้ายก็อดไม่ได้ที่จะมาเดินดู มันมีแต่ดอกเนาะ ถ้ามันดอกสีเหลืองสีอะไรอะไรน่าจะสวยกว่านี้เนาะ <laughs> อันนี้ก็พรุนนะคะนี่คนละพันกันนี่ อันนี้ดอกห่างๆเนาะส่วนอันนี้ดอกโอ้โห เฮ้ย ไม่รู้จะพูดว่ายังไง <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไง เว้ยเนาะ มันสวยจริงๆ ไปต่อไปต่อไปต่ออันนี้ก็พรุนอันนี้ลูกแพรนะคะ อันนี้ลูกแพรอันนี้ก็ลูกพรุน อันนี้พรุนหวานเจี๊ยบนี่สีเขียวนี่ เฮ้ยอันนี้นะอยู่ได้นานแท้เพื่อนๆฮะ อะไรนะ ทำไมมันอยู่นานแท้ล่ะ โอ้ยน่าจะติดลูกให้เราได้กินน่ะยังไม่ถึงปีนะฮะประมาณ 6-7 เดือนนะคะต้นนี้เอามาปลูกประมาณ 6-7 เดือน เฮ้ยนี่เริ่มร่วงแล้วนี่ แต่โอ้โหสุดยอดอยู่ได้นานมากโอ้โหไม่น่าเชื่อ อากาศมันหนาวเนาะ อันนี้พรุนหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแต่ไม่ได้กินนะ นอนกินหมด โอ้ยเพื่อนๆวันนี้คลิปยาวหน่อยเด้อถ้ายายเดินชมสวนชมดอกไม้มันจะยาวหน่อยเข้าใจเนาะ สวนเรามันเยอะ <laughs> มีคนถามว่าเนื้อที่กี่ไร่ทั้งหมด3ไร่ประมาณ3ไร่ครึ่งนะคะเพื่อนๆ มี FC ถามยาย ว่าที่บ้านยายกี่ไร่ ประมาณ3ไร่ครึ่งนะคะ โอ้ยสวยแท้ ดูดเอาสูดเอาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์สูดเอาความหอมของดอกไม้นะคะเพื่อนๆ เอ้ย อันนี้แอปเปิลโอ้แอปเปิลปีนี้ ดกอยู่จ้านี่ ปีที่แล้วมันไม่ติดไม่มีนะ โอ้ ปีนี้เยอะอยู่ โอ้ปีนี้เยอะอยู่ มีคนบอกว่าบางมันวันปีเว้นปี มันแน่ต้นนี้ปีที่แล้วก็เยอะนะนี่ นี่ปีนี้ปีที่แล้วก็ติดเยอะอยู่นะ ปีที่แล้วพวกนี้ไม่มีแต่แถวนี้โอ้โหเพียบเลย เพียบเลยจ้าเพียบอีกแล้วปีนี้ ถ้ามันออกดอกแล้วมันก็ต้องติดลูก ตามที่ยายเคยเห็นนะ แต่ไม่ออกปีที่แล้วมาดูอย่างนี้มันไม่มีดอกเลยปีที่แล้ว ตามที่ยายเคยดูนะมันออกดอกมันก็ติดลูก ไป ไปดูเชอรี่สีเหลืองเราหน่อย อันนี้ลูกแพรนะคะลูกแพร โอ้เชอรี่สีเหลืองเรา ปีนี้ออกดอกเยอะไป เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ป่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละ อยากขอไปทำงานก่อนเด้อ เดี๋ยวอีกสัก 3-4 วันมาถ่ายให้ดูใหม่อีก ป่ะ คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยต้าด้วยนะคะ เพื่อนๆ